รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ New Delight ในสัปดาห์นี้นะคะทางรายการ New Delight ของเราจะพาท่านผู้ชมไปเยือนจังหวัดปราจีนบุรีในจังหวัดปราจีนบุรีมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีกันค่ะ
ท่านผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี อยู่ที่เมืองศรีมโหสถนะฮะเมืองนี้ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแต่ถ้าเผื่อเราย้อนอดีตกลับไปเมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมาบริเวณนี้เราเห็นแต่ร่องรอยซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่จะเรียกว่าเป็นเมืองโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรีเมืองศรีมโหสถแห่งนี้นะฮะเป็นเมืองที่เชื่อว่าชาวเขมรอพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่บริเวณนี้หรือจะบอกว่าในสมัยที่เรียกว่าขอมเรืองอำนาจก็ว่าได้แต่แน่นอนว่าเมื่อหมดหมดยุคของขอมไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องราวต่างๆของเมืองศรีมโหสถแห่งนี้ก็เงียบหายไปกลายเป็นเมืองร้างไปจนกระทั่งมีผู้มาพบบริเวณนี้ว่าเป็นร่องรอยของโบราณสถานที่สำคัญนะฮะดังนั้นเมื่อนักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาเที่ยว จังหวัดปราจีนบุรีและมาที่เมืองโบราณศรีมโหสถแห่งนี้ฮะสิ่งที่คุณจะชมนั่นคือร่องรอยของศิลาแลง สองฮะนั่นคือรอยพระพุทธบาทสี่รอยซึ่งหาชมได้ยากสาม สระน้ำหรือว่าบ่อน้ำซึ่งเขาถือว่าบ่อน้ำแห่งนี้เนี่ยน่าจะใช้ในสมัยเรื่องของพิธีพราหมณ์นั่นเองเนื่องจากว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยเมื่อจะทำพิธีต่างๆเนี่ยเขาต้องมีสระน้ำเพื่อที่จะนำสระน้ำนั้นมาเป็นน้ำพระพุทธมนต์ดังนั้นสองที่ครับท่านผู้ชมฮะเรื่องของรอยพระพุทธบาทสี่รอยและบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองศรีมโหสถครับ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณต้นศรีมหาโพธิ์ของอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ บริเวณต้นศรีมหาโพธิ์แห่งนี้นะฮะนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องมาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยก็จะต้องคู่กัน ส่วนที่หนึ่งก็คือบริเวณร่องรอยเมืองโบราณที่สำคัญก็คือเมืองศรีมโหสถนะฮะหลังจากนั้นคุณเดินทางมานิดหนึ่งก็จะมาถึง วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์บริเวณนี้ก็จะมีต้นโพซึ่งถ้าเผื่อย้อนอดีตกลับไปเมื่อ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าเจ้าเมืองศรีมโหสถนะฮะ ได้ส่งคณะทูตเดินทางไปยังประเทศอินเดียนะฮะเมื่อเดินทางกลับมาแล้วเนี่ยได้ขอกิ่งต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียเนี่ยกลับมาที่เมืองศรีมโหสถแห่งนี้ฮะแล้วนำมาปลูกนะฮะดังนั้นต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้เนี่ยอายุ สองพัน กว่าปีนะครับ ท่านผู้ชมฮะ ท่านยังไม่เคยเห็นต้นโพซึ่งมีอายุมากขนาดนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามจะเห็นว่าต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะฮะ งามมากด้วยความเชื่อนะเขาเชื่อว่าต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้น่าจะเป็นต้นโพธิ์ต้นแรกๆนะครับในประเทศไทยหรือสยามประเทศนั่นเองฮะ ท่านผู้ชมฮะจะเห็นว่าเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวบางท่าน มาทำไมฮะนอกจากจะมาสักการะบูชาต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็ยังมาปักไม้ค้ำยัน ปักไม้ค้ำยันเนี่ยเขาถือว่าเป็นการค้ำยันชีวิต เราชีวิตครอบครัวของเรานะครับให้ ยืนยงอยู่ยาวนานนะครับแล้วแต่คนที่มาค้ำยันด้วยไม้ค้ำยันเนี่ยจะตั้งจิตอธิษฐานแต่ว่าไม้ค้ำยันต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยมาจากไหนฮะส่วนใหญ่ความเชื่อจะมาทางภาคเหนือฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามความเชื่อทางภาคเหนือก็เชื่อว่าที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้น่าจะมีคนเดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือนะแล้วก็นำความเชื่อแห่งนี้ มาใช้ไม้ค้ำต้นศรีมหาโพธิ์แห่งนี้นะฮะที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีครับ